ทำฟาร์มเป็ดไข่อยู่ครับผม ตอนนี้ก็เลี้ยงเป็ดไข่อยู่ประมาณ ถ้าเกิดเต็มล็อกเลยจะอยู่ที่ สองหมื่น ตัวครับผม แต่ตอนนี้
ครับ
จะอยู่ที่ หกพัน ตัวครับผม
เป็นยังไงมันยังไงครับ ถึงได้มาเลี้ยงเป็ดไข่ครับคุณน้อง
ก็ตอนเราเรียนจบแรกๆนะผมเรียนจบปริญญาตรีแรกๆเราก็เคยไปทำงานอยู่ที่โรงงานมิตรผลครับเราก็เราก็ทำงานได้ประมาณสองปี รู้สึกว่าเราอยากทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมแล้วก็มีคนแนะนำก็คือเป็นทางญาติที่เขาทำฟาร์มไก่เขาบอกว่าทางธุรกิจฟาร์มเป็ดเป็ดไข่อะไรอย่างนี้ยังมีเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วเราก็เข้ามาศึกษาเข้ามาลองดูว่าเป็ดมันความเป็นอยู่ยังไงเลี้ยงยากไหมอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ได้ศึกษาไปเรื่อยๆก็เห็นว่าเออมันก็โอเคเลี้ยงเลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับถ้าเกิดเรามีระบบการจัดการที่ดีครับก็เลยเริ่มต้นทำครับผม
เราเอาเป็ดมาเลี้ยงกี่ตัวที่แรกเลย
ทีแรกเลยก็จะเป็นอ่า สี่พัน ตัวใช่ครับผมเริ่มแรกเลยก็คือเหมือนเป็น สี่พัน ตัวยอดนั้นก็คือเหมือนเราเรียนรู้เองเหมือนกับเป็นเป็นเล้าแรกที่เราเหมือนแบบว่าศึกษาเลยครับผมเรานั้นก็คือลองผิดลองถูกจากเล้านั้นครับผมเล้าแรกที่เรามาเลี้ยงมันรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงง่ายแล้วก็มีมีผลผลิตที่โอเคครับผมเราได้กำไรจากเล้าแรกมาแล้วก็เราก็พอเราได้ได้กำไรจากเล้าแรกก็เริ่มต่อยอดมาเรื่อยๆก็จะเริ่มจาก สี่พัน ตัว หกพัน ตัว หมื่น ตัวแล้วตอนนี้เป็นถ้าเกิดเต็มเราก็จะเป็น สองหมื่น ตัว
เรากำลังจะลงล่าสุดเนี่ย ตอนนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ครับผม เป็นพันอ่าเป็นเป็ดพัน ซี พี Super ครับผม
ในเล้าเราทั้งหมดก็เป็น ซี พี Super
ใช่ครับผมเป็น ซี พี Super ทุกตัวเลยครับผม
ตอนนี้เรารับมาเขารับเขามาเนี่ยตัวละ
ตัวละตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ใช่ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมอยากรู้ มูลค่าก็เอา สองหมื่น ไปคูณหนึ่งร้อยแปดสิบดู
ใช่ครับผม
เป็ดเราทั้งหมดเนี่ยเรา
ครับผม
มีผลผลิตไข่ที่ออกสู่ตลาดเนี่ยวันละกี่ฟองกี่ใบยังไงครับ
ถ้าเกิดตีไปก็คือพันตัวนี่จะได้อยู่ที่ประมาณสามสิบแผงได้ครับผมสามสิบแผง
สามสิบแผง
ใช่ครับผมพันตัวถ้าเกิดหมื่นตัวก็จะได้อยู่ประมาณสามร้อยครับผมแต่ถ้าเกิดเต็มเต็ม สองหมื่น เลยจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยครับผมห้าร้อยถึงหกร้อยแผงครับผมต่อวันก็ตอนนี้มีส่งส่วนมากก็จะส่งจังหวัดขอนแก่นครับผมเพราะว่าตลาดขอนแก่นเป็นเป็นตลาดที่เขาต้องการไข่เป็ดเยอะอยู่แล้วครับผมแล้วก็จะมีจังหวัดใกล้เคียงบ้างสารคามบ้างอะไรอย่างนี้กาฬสินธุ์บ้างอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ส่วนมากหลักๆเลยจะอยู่ที่ขอนแก่นหมดเลยครับผม
ก็ไม่พอขาย
ใช่ครับผมไม่ไม่ไม่พอขายครับสวัสดีครับผมผมจอห์นนะครับผมจอห์นเอริกครับผมตอนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอพะยืนครับผมตำบลอ่าพะยืนเหมือนกันครับผม
ครับ
อำเภอพะยืน
เป็ดณปัจจุบันเนี่ยที่เราจะเลี้ยง สองหมื่น ตัวเนี่ยใช้หัวอาหารหมดเยอะไหมครับ
ก็คอกหนึ่งพันตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า กระสอบครับผม
วันละห้ากระสอบ
ใช่ครับผมก็ก็ก็คือต่อพันตัวครับผมถ้าเกิด
ครับ
หมื่นตัวก็ห้าสิบกระสอบ
ห้าสิบกระสอบ
ใช่ครับผม
กระสอบละกี่บาทเนี่ยคุณน้องจอน
ตอนนี้อยู่ที่กระสอบละสี่ร้อยสามสิบบาทครับผมประมาณนี้ครับผม
โอ้โห
ใช่ครับผมก็ดีนะครับผมถือว่าเป็นธุรกิจที่อ่าตอนนี้ตลาดไข่ก็คือคนเจ้าที่เขามาทำครับผมยังทำไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมถ้าเกิดเราเข้ามาทำธุรกิจอันนี้ก็คือคู่แข่งยังน้อยอยู่ครับผมโซนของภาคอีสานแล้วนะครับแต่ก็คือตลาดที่เขาใหญ่มากจริงๆที่เขาเลี้ยงจริงๆนี่โซนเขาจะอยู่ภาคกลางหมดเลยครับผมพวกไข่เป็ดไข่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผม
เรามีทั้งหมดกี่ข้อครับตอนนี้
ตอนนี้มีสองข้อครับผม
สองข้อ
ครับผม
เราจะเอามาลงใหม่อีก หกพัน ตัว
ใช่ครับผมมีหกพันตัวครับผม
โอ้โห
ครับผม
ระบบในฟาร์มเราทั้งหมดเนี่ยเราใช้พนักงานกี่คน
ตอนนี้พนักงานจะอยู่ที่อ่าเลี้ยงดูต่อคอกอยู่ที่คอกละสามคนครับผมอ่าดูแลการให้อาหารอะไรต่างๆคือหกคนครับผมก็คือจริงๆเป็ดการเลี้ยงดูจะไม่ได้ใช้คนเยอะมากครับผมเพราะว่าเป็ดนี่คือเราจะเข้าเล้าส่วนมากก็จะเป็นสองเวลาครับผมก็คือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายครับก็คือ
อืม คือมีหน้าที่ให้อาหาร
ใช่ครับผมช่วงเช้าช่วงบ่ายเท่านั้นครับผมเป็ดให้อาหารสองช่วงครับผม
เช้ากับบ่าย
ใช่ครับผมช่วงช่วงเช้าก็ประมาณช่วงหกโมงครับผมหกโมงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็ประมาณบ่ายโมงครับผม
เอาเราตอนเย็นล่ะครับ
ตอนเย็นไม่ได้ให้ครับผมเพราะว่าเป็ดช่วงบ่ายนี้คือเราจะให้เป็นเทให้จนกินถึงเข้าเล้าเลยครับผมถึงเข้าเข้าเล้านอนใช่ครับผม
เป็นบุฟเฟ่ไปเลย แล้วเรื่องน้ำล่ะครับเป็น
น้ำตอนนี้ก็ที่ฟาร์มจะเป็นน้ำน้ำน้ำบาดาลอยู่ครับผมน้ำที่เขาทำเป็นแท้งบาดาลขึ้นมาก็จะเรื่องน้ำเราก็จะเป็นการให้น้ำแบบให้น้ำตลอดครับผมจะมีวาล์วเปิดปิดตลอดครับผมว่า
เป็นระบบอัตโนมัติ
ใช่ครับผมเป็นระบบอัตโนมัติครับผม
ปีหนึ่งเนี่ยของเราผัดขนกี่รอบครับคุณน้อง
ครับผม ปีหนึ่งก็ขัดผัดขนจะอยู่ที่ช่วงประมาณอ่าประมาณปีแรกก็จะผัดครั้งหนึ่งครับผมปีที่สองนี่จะอยู่ที่ประมาณเป็ดอายุประมาณปีหกเดือนครับผมก็จะผัดทั้งหมด
ปีหกเดือน
รอบรอบอายุการให้ไข่อยู่สองปีก็คือจะผัดขนอยู่สองรอบครับผมประมาณนี้ครับ
ประสบปัญหาไข่ลดไหม
อ่าไข่ลดครับผมถ้าเกิดช่วงผัดขนนี่คือไข่เป็ดจะลดลงมาถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมช่วงนั้น
ข้อดีของไข่ที่ท่านผู้ชมจะบริโภคออกจากฟาร์มน้องจอนไปเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม
ไข่เรามันพิเศษยังไงบ้าง
ก็ไข่อันนี้คือการันตีความเปลือกหนาเลยครับผมไข่ของเราถ้าเกิดจะเอาไปทำพวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านี่คือทำได้สบายเลยครับผมแล้วก็ไข่ด้านในก็แดงครับผมแดงแดงนี่คือเป็นเป็นเบอร์สีเข้มใช่ครับสิบห้าสิบหกเลยครับผมก็คือทางร้านที่ทางโรงแรมทางอะไรต่างต่างๆก็ confirm มาครับว่าเออไข่แดงดีเปลือกหนาดีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไข่สดนะครับเพราะว่าของเราไข่ที่อยู่ในฟาร์มนี้ก็คือออกเป็นส่วนมากคือวันต่อวันเลยครับผมก็อาจจะสต็อกไว้สองวันก็ออกแล้วครับผมไม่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 เก็บไว้นานครับผมให้ลูกค้าได้ใช้ไข่สดที่สุดครับ
อื ม ถ้าท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรที่อยู่ในภาคอีสานอยากได้ไข่สดๆก็เนี่ย
ครับผม ครับผม
ขอนแก่นนี่ก็ถือว่าเป็นใจกลาง
ใช่ครับผม
ของภาคอีสานข้อดีคือเราก็กระจายสินค้าได้ทั่วทุกพื้นที่
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดท่านผู้ชมช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรรับชมแล้วไม่อยากได้ไข่เยอะๆอย่างเงี้ยอยากได้ไข่ไปกินสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนครับคุณน้อง
ครับผม ครับผมก็มีเบอร์ครับผมเบอร์ก็เป็นเบอร์ศูนย์แปดแปด ห้าหกศูนย์ สามสองหนึ่งสองครับผมหรือว่าจะช่องทางอ่าแฟนเพจ Facebook ครับผมก็คืออ่าจอห์นฟาร์มจำหน่ายไข่เป็ดปีกส่งครับผม
จอห์นฟาร์มนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดท่านผู้ชม อยากจะมารับไข่ที่อยู่หน้าฟาร์มเลยสามารถเดินทางมาได้ที่ไหนครับ
ครับผม ก็สามารถเดินทางมาได้ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอพระยืนตำบลพระยืนครับผมฟาร์มก็จะอยู่ที่ตรงบ้านประสานครับผมบ้านประสานนี่คือถ้าเกิดลูกค้าอยากเข้ามาก่อนนี่ก็คือสามารถโทรติดต่อเราได้เลยครับผมเราก็จะถ้าเกิดลูกค้ามาถึงพระยืนแล้วมาไม่ถูกไม่อะไรเดี๋ยวเราขับรถออกไปรับได้ครับผมแล้วก็จะพามาได้ครับผม
อื มนี่นะครับช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอบคุณคุณน้องจอนนะครับที่พาท่านผู้ชมมา
ครับผม
รับชมฟาร์มเป็ดคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ผมครับผมผมครับ ครับผมครับ